สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิวชาแนลกันด้วยนะครับ วันนี้น้องวิวจะมาถ่ายหมอกนะครับ วันนี้หมอกเห็นชัดมากเลยนะครับ ในกล้องก็เห็นชัดครับ ดูดิ ฮึบ ดูดิครับทุกคน คือแบบ คือถังขยะที่เขาเอามาวางหน้าบ้านแบบ เนี้ย เขาว่าจะเอา จะไม่ใช่ มันจะมีรถมาเอานะครับ มันจะมีรถมาเอา ถังขยะ แล้วเขาจะเทใส่ท้าย คือแบบไม่คนอ่ะไม่ต้องเก็บแบบของไทยอ่ะ ไม่ต้อง เก็บเหมือนแบบ เหมือนที่ไทยอ่ะ คือที่เนี้ยเขาต้องเอาเขามาวาง ไว้ใช่ไหมทุกบ้าน ถ้าใครแบบ อันเนี้ย ถ้าใครแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยจำไม่ได้ ถ้าใครแบบถังขยะเต็ม ต้องเอามาวางไว้หน้าบ้าน เขาน่าจะ มาช้านะ เพราะ ต้องลง ตั้งแต่หมู่บ้านอื่นๆถึงหมู่บ้านนี้ นะครับทุกคน อันนี้อยู่ เขาเรียกว่าซอยฮาวาลาโรดนะครับ หมู่บ้านโคฮิมารามา คือแบบข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นอะไรละ ข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นรถเมล์ละ อุ้ยหมอกหนา คือแบบตอนนี้หมอกหนาครับทุกคน เดี๋ยวไม่รู้ขอใส่หมวกกัน โอเค ตอนนี้หมอกหนามันหนาวมาก น้องวิวลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับทุกคน เดี๋ยวถ่ายอีก1 นาทีแล้วค่อยแบบ ค่อยอันนี้แล้วกัน ค่อยตัดแค่จบคลิป ดูดิ คือแบบมันเป็นซอยลงไปแบบ คือแบบมันเหมือนซอยหนาๆเอาง่ายคือ มันเหมือนเอาพลาสติกอะมาคลุมหน้าเราอะแล้วมันจะเห็นจางๆอะ แต่ในกล้องไม่ค่อยเห็นนะ มันเดินเร็วเกินไปหรือเปล่าวะ แล้วทุกคน บ้านคือแบบ ไม่เห็นละบ้านข้างล่างคือไม่เห็นละดูดิ ดูดิ โอ้ ตึงจริง เป็นวันที่ไกล ตื่นน้ำใจ ดูดิครับทุกคน คือแบบหมอกหนาลงไปนู่นเลยอะ เดี๋ยวจะเดินลงไปเรื่อยๆนะ โอเค แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วก็ปิดคลิป เส้นทางที่แบบเนี่ยมันไม่เห็นละ เนี่ย ไม่เห็นหมอกละ เนี่ย ในกล้องคือไม่เห็นละ แต่ในแบบตาของผมนะคือแบบเห็นชัดเจนมาก ดูดิ คือแบบเห็นชัดเจนมากเลย มันเป็นแบบ มันเหมือนควัน มันเหมือนควัน เนี่ยเขากระจายมา เขากระจายมา แล้วมันมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงเดียวเลยอะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องวิว Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไม่ใช่ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องวิว Channel กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ น้องวิว Channel ขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ